แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่สองร้อยแปดสิบหก คนที่ประจบประแจงโดยไม่มีเหตุผลมักจะซ่อนความชั่วร้ายเอาไว้ พระองค์ควรกลับไปนั่งที่ของพระองค์ได้แล้วเพคะเฟิงหยูเฮงถอนสายตาของนางและพูดกับหลี่คุนเบาๆอาเฮงทำให้พระองค์สบายใจแล้วและหม่อมฉันเห็นว่าพระองค์ควรกลับไปยังที่นั่งของตนเอง ใบหน้าของหลี่คุนยังเป็นสีแดงจากสิ่งที่ซวนเทียนเก้อพูดและใช้โอกาสที่เฟิงหยูเฮงพูดแบบนั้นรีบจากไปอย่างรวดเร็ว ส่วนเทียนเก้ออยากจะเล่นตลกกับเฟิงหยูเฮงสักพักหนึ่งแต่การร้องเพลงและการร่ายรำก็หยุดลงและทันใดนั้นนางรำก็จากไป จากนั้นพวกเขาได้ยินเสียงขันทีจางหยวนประกาศจากฝ่ายฮ่องเต้ราชทูตจากเฉียนโจวเข้าเฝ้า ราชทูตจากเฉียนโจว หลังจากที่ประกาศไม่เพียงแต่เฟิงหยูเฮงขมวดคิ้วส่วนเทียนเก้อก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ในสี่อาณาจักรที่มีพรมแดนติดกับราชวงศ์ต้าชุนเฉียนโจวเป็นอาณาจักรที่ไม่สงบมากที่สุดพวกเขาก่อการร้ายที่ชายแดนและเสด็จลุงก็ทรงกังวลกับสิ่งที่พวกเขาทำนางเอนตัวใกล้เฟิงหยูเฮงและพูดเบาๆคราวนี้ที่พ่อของเจ้าไปทางเหนือเพื่อบรรเทาภัยพิบัติข้าสงสัยว่าเขาพูดเรื่องการก่อการร้ายของเฉียนโจวหรือไม่ เฟิงหยูเฮงส่ายหน้าเจ้ารู้เรื่องนี้ด้วยหรือเราไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ ส่วนเทียนเก้อพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม ในเวลานี้ราชทูตจากเฉียนโจวยังคงอยู่นอกห้องโถงเฟยซืออย่างที่ซวนเทียนหมิงเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้คนที่มาหาราชวงศ์ต้าชุนในครั้งนี้คือองค์หญิงใหญ่และองค์หญิงน้อยองค์หญิงน้อยเป็นคนที่เกเรในขณะที่เดินเข้าไปนางเชิดหน้าและมองคนที่อยู่รอบข้างอย่างใกล้ชิดบางครั้งนางอาจจะกลอกตาเมื่อมองเห็นคุณหนูบางคนและนี่ก็น่ารำคาญจริงๆสำหรับองค์หญิงใหญ่นางเป็นคนสง่างามและหนักแน่นเมื่อคำนวณอายุของนางนางอายุมากกว่าสามสิบปีแต่นางดูแลผิวพรรณได้ค่อนข้างดี ดังนั้นนางจึงมีดูอ่อนกว่าวัยอาณาจักรทางเหนือมีลมแรงและดินแข็งผู้คนจากภูมิภาคนั้นจะมีความแข็งแกร่งและสูงกว่าคนจากภาคกลางเล็กน้อยแต่องค์หญิงใหญ่ผู้นี้มีผิวขาวและร่างกายที่สมส่วน นางเป็นสมาชิกของราชวงศ์อย่างแท้จริงใบหน้าของนางงดงามจนดูไม่เหมือนโดนลมและหิมะ ส่วนเทียนเก้อโน้มตัวใกล้เฟิงยูเฮงและกล่าวเบาๆว่าครอบครัวของฮ่องเต้เฉียนโจวใช้แซ่ฟุงฮ่องเต้ปัจจุบันของพวกเขาขึ้นครองบัลลังก์เมื่ออายุสิบเจ็ดปีและตอนนี้พระองค์เพิ่งอายุยี่สิบสามปีองค์หญิงใหญ่นี้เป็นพระเชษฐภคินีของพระองค์ข้าได้ยินมาว่าฮ่องเต้องค์ก่อนหน้าไม่ได้ดูแลพระโอรสคนนี้อย่างดีและมันเป็นแผนการลับขององค์หญิงใหญ่ที่ทำให้พระองค์ได้ขึ้นครองบัลลังก์นางแต่งงานแล้วน่าเสียดายที่พระสวามีของนางเสียชีวิตเร็วแต่ก็ทิ้งพระธิดาไว้องค์ชายแห่งเฉียนโจวทรงเคารพพระเชษฐภคินีผู้นี้มากพวกเขาตามใจพระนัดดาผู้นี้มาก ส่วนเทียนก็เป็นเหมือนผู้บรรยายอัตโนมัติในขณะที่องค์หญิงทั้งสองเดินไปที่ที่นั่ง นางได้บอกนางอย่างคร่าวๆเกี่ยวกับความเป็นมาของราชวงศ์เฉียนโจวเฟิงหยูเฮงพบว่ามันมีประโยชน์มาก คังอี้นำรุ่ยเจียมาคารวะฮ่องเต้ของราชวงศ์ต้าชุนเราหวังว่าพระองค์จะมีชีวิตยืนยาวทรงพระเจริญเพคะเราหวังว่าราษฎรของราชวงศ์ต้าชุนจะประสบความสำเร็จและเพลิดเพลินไปกับการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ขณะที่นางพูดสิ่งนี้องค์หญิงใหญ่ของเฉียนโจวคุกเข่าพร้อมกับบุตรสาวเพื่อคำนับข้างหลังนางมีกลุ่มบ่าวรับใช้คุกเข่า ฮ่องเต้ใจดีมากในการปฏิบัติต่อสตรีในขณะที่เขาหัวเราะและพูดว่าองค์หญิงต้องลำบากลำบนจากการเดินทางไกลรีบลุกขึ้นเถิด ขอบพระทัยเพกองค์หญิงใหญ่คังอี้ไม่พูดด้วยเสียงอ่อนโยนราว เฟิงอยู่เฮงเริ่มคิดสามารถในการช่วยน้องชายขึ้นไปบนบัลลังก์นี่เป็นหญิงในตำนาน พอนางลุกขึ้นยืนพวกเขาเห็นองค์หญิงใหญ่หันไปทางด้านข้างและคำนับข้าราชสำนักของราชวงศ์ต้าชุนแล้วพูดว่าคังยี่คารวะขุนนางทุกท่านความสำเร็จของราชวงศ์ต้าชุนไม่สามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามของพวกท่านคังอี้ชื่นชมพวกท่านอย่างมาก ถ้าองค์หญิงพูดเช่นนี้ข้าราชสำนักก็ต้องยืนขึ้นและคำนับกลับโดยพูดว่าองค์หญิงพูดเกินจริงพะยะค่ะ องค์หญิงใหญ่ไม่ได้อวดอ้างนานเกินไปขณะที่นางหันไปทางฮูหยินและคุณหนูด้วยรอยยิ้มที่สง่างามและโค้งคำนับเล็กน้อยคารวะท่านฮูหยินและคุณหนู ทุกคนรีบคำนับอย่างรวดเร็วชั่วครู่หนึ่งความประทับใจของทุกคนที่มีต่อองค์หญิงคังยี่นั้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามส่วนเทียนเก้อไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงเฟิงหยูเฮงได้ยินนางพูดพึมพำกับตัวเองคนที่ประจบประแจงโดยไม่มีเหตุผลมักจะซ่อนความชั่วร้ายเอาไว้ เหรินซีเฟิงรีบเตือนว่าเจ้าเจ้ากำลังโมโหอะไรอยู่พระองค์เป็นคนสุภาพมากนี่เป็นสิ่งที่ดีแต่ทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนี้ล่ะ ส่วนเทียนก็วางเดิมพันกับนางค่าเดิมพันห้าร้อยเหรียญเงินที่องค์หญิงคังยี่มาราชวงศ์ต้าชุนนี้มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ ได้เหรินซีเฟิงมีความประทับใจที่ดีต่อองค์หญิงใหญ่และพยักหน้าเดิมพันเท่ากัน เฟิงเทียนอยู่ได้ยินการพนีนี้นางส่ายหน้าซีเฟิงเจ้ากำลังจะแพ้จริงๆเหรินซีเฟิงสับสนทำไมเจ้าพูดอย่างนั้น เฟิงเทียนอยู่ตอบว่าเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าไม่เคยได้ยินว่าท่านพ่อพูดอะไรดีเกี่ยวกับชายแดนทางเหนือทุกครั้งที่เฉียนโจมาร่วมงานเลี้ยงเขาก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องกังวลเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงในพระราชวังเมื่อสามปีที่แล้ว เหรินซีเฟิงตัวแข็งทื่อและสีหน้าของนางก็ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย เฟิงอยู่เฮงเห็นว่านางดูเหมือนจะเสียใจ นางถามอย่างสงสัยเกิดอะไรขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว เป่ยฟู่หลงอธิบายให้นางฟังในเวลานั้นไม่กี่เดือนหลังจากเจ้าออกจากเมืองหลวงในปีนั้นราชทูตมาร่วมงานตามปกติก่อนที่จะเข้ามาในพระราชวังเขาพักอยู่ในศูนย์เปลี่ยนม้าหนึ่งคืนอย่างไรก็ตามในคืนนั้นเองที่ศูนย์เปลี่ยนม้าถูกไฟไม่ไฟขนาดใหญ่เผาของกำนันทั้งหมดที่เฉียนโจวนำมาซึ่งมีผ้าไหมตำหนักจันทราสี่พับนี่คือสิ่งงอที่ทำให้คนทุกข์ใจอย่างมากไม่เพียงแต่ของกำนันที่ ถูกเผาไม่เท่านั้นแม้แต่ผู้ร่วมงานสองคนจากเฉียนโจวก็ตายไปกองไฟราชทูตอนล้มป่วยลงด้วยความกลัวไม่มีสิ่งใดที่องค์ฮ่องเต้ทำได้เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นบน แผ่นดินของราชวงศ์ต้าชุนและในเมืองหลวงเพื่อเป็นการปลอบใจเฉียนโจวหลายสิ่งถูกส่งกลับพร้อมราชทูต ส่วนเทียนเก้อพยักหน้าใช่หลังจากสามปีนี้เป็นครั้งแรกข้าจะรอดูว่าพวกเขานำอะไรมาบ้างหลังจากเก็บออมเป็นเวลาสามปี ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันองค์หญิงใหญ่ของเฉียนโจวรับรายการของกำนันจากบ่าวรับใช้จากนอนนั้นกล่าวกับฮ่องเต้ว่าเฉียนโจวปกคลุมด้วยน้ำแข็งและหิมะตลอดทั้งปีไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับดินที่อุดมสมบูรณ์ของราชวงศ์ต้าชุนและไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับดินแดนของซงซือนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมปริมาณของกำนันจึงน้อยกว่ากระหม่อมหวังว่าฝ่าบาทจะไม่รังเกียจเพคะ เมื่อนางพูดเสียงของนางหนักแน่นมากมันไม่ใช่ประจบและมันก็ไม่สุภาพเกินไปมันสงบมากราวกับว่านางกำลังพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน พูดตามตรงนอกเหนือจากผ้าไหมตำหนักจันทราสี่พับรายการของกำนันที่เหลือก็ไม่ได้น่าสนใจมากนัก เมื่อเทียบกับทรงซุยมันแย่กว่ามากแต่ฮ่องเต้เข้าใจสิ่งที่องค์หญิงคังอี้กล่าวภาคเหนือไม่สามารถเปรียบเทียบกับภาคตะวันออกได้เพราะหิมะตกตลอดทั้งปีในเฉียนโจวมันยากที่จะปลูกพืช ดังนั้นจะมีหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นเป็นผู้หญิงที่มาเดินทางมารวมถึงนางเป็นคนที่เอาใจใส่และสุภาพเขาจะว่านางอย่างไร เขาเผยรอยยิ้มไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นก็ดีแล้วความสามารถในการผลิตสิ่งนี้ช่างโดดเด่นอย่างแท้จริง เมื่อเขาพูดอย่างนี้องค์หญิงหรูเจียที่เงียบและยืนอยู่ข้างๆคังยี่จู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาว่าท่านแม่ดูสิ ข้าบอกท่านแม่แล้วว่าฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ต้าชุนจะไม่โต้เถียงในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ข้าบอกให้ท่านแม่ทิ้งผ้าไหมตำหนักจันทราไว้ให้จุนเอ๋อ แต่ท่านแม่ก็ไม่ทำตามที่ข้าบอก อ้ออย่างนั้นหรือฮ่องเต้หัวเราะเบาๆและมองดูองค์หญิงรุ่ยเจียแล้วถามว่าเจ้าอยากได้ผ้าไหมตำหนักจันทราเช่นนั้นหรือ รุ่ยเจียพยักหน้าใช่แล้วผ้าไหมนั้นเป็นของหายากมากผ้าพับนี้ถูกทอขึ้นมาด้วยความยากลำบากในที่สุดก็จะต้องถูกส่งมายังราชวงศ์ต้าชุนพวกเราเองไม่เคยสวมเสื้อผ้าที่ทำจากผ้าไหมนี้เลย ใบหน้าของคังยี่เต็มไปด้วยความโกรธขณะที่นางดูรุ่ยเจียเจ้าพูดเรื่องอะไรหุบปากของเจ้าเดี๋ยวนี้จากนั้นนางก็โค้งคำนับฮ่องเต้เด็กสาวคนนี้ซนและดื้อรั้นมันเป็นความผิดของคังยี่ที่เลี้ยงดูนางมาแบบตามใจพระองค์อย่าตำหนินางเลยเพคะ อ่าฮ่องเต้โบกมือของเขาเด็กน้อยมีความรู้สึกไวเป็นเรื่องปกติไม่จำเป็นต้องพูดถึงนางอย่างที่เราเห็นรุ่ยเจียนั้นพูดตรงไปตรงมามากเจ้าต้องการผ้าไหมดีจากนั้นเราจะมอบให้เจ้าหนึ่งพับไม่สิสองพับ จริงหรือเพคะดวงตาของรุ่ยเจียเป็นประกาย ฮ่องเต้พยักหน้าฮ่องเต้ตรัสแล้วไม่คืนคำดีมากเลยเพคะรุ่ยเจียเริ่มกระโดดเสด็จแม่ฮ่องเต้ของราชวงศ์ต้าชุนใจดีเพียงใดพระองค์ใจดีกว่าเสด็จลุง เขาเป็นคนง่ายเกินไปแม้แต่เฟิงหยูเฮงก็รู้สึกว่าฮ่องเต้นั้นใจอ่อนเกินไปเมื่อเผชิญหน้ากับองค์หญิงสองพระองค์นี้แม้ว่ามันจะเป็นเพียงผ้าไหมตำหนักจันทราสองพับแต่ก็ต้องรู้ว่านี่ไม่ใช่ของกำนัลปกติ นางมองไปที่ด้านข้างของฮองเฮาและเห็นว่าพระสนมของฮ่องเต้ทุกคนมีสีหน้าขมขื่นความไม่เต็มใจและอิจฉาของพวกเขาถูกเขียนไปทั่วใบหน้า เกิดอะไรขึ้นกับฮ่องเต้นางมองไปที่ซวนเทียนเก้อข้ารู้สึกว่าพระองค์พยายามระงับอารมณ์อยู่ ฮะนางได้ยินเสียงซวนเทียนเก้อถอนหายใจก่อนหน้านี้ข้ามีเสด็จป้านางเป็นองค์หญิงใหญ่ของราชวงศ์ต้าชุนนี่คือสิ่งที่เสด็จพ่อของข้านำขึ้นมาเพราะตอนนั้นข้ายังเด็กเกินไปอายุแค่สามขวบข้าจำไม่ได้ว่าเสด็จจะป้าของข้าเป็นอย่างไรแต่เสด็จพ่อบอกว่าเสด็จป้าของข้าเป็นพระเชษฐภคินีของเขาและเสด็จลุงและนางก็คอยดูแลทั้งสองตั้งแต่อายุยังน้อยเสด็จปู่ก็ยุ่งมาก ดังนั้นเสด็จป้าจึงเป็นคนดูแลพวกเขาแต่ต่อมาเสด็จป้าแต่งงานกับคนผู้หนึ่งและเสด็จปู่ไม่เห็นด้วย ดังนั้นเสด็จปู่จึงสั่งให้คนไปทำร้ายเขาแต่เสด็จป้าก็ยังต้องการแต่งงานกับคนผู้นั้น ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่เสด็จปู่ทำได้เสด็จปู่จึงลดบรรดาศักดิ์เสด็จป้าให้เป็นคนสามัญเพื่อให้นางแต่งงานกับคนผู้นั้น แต่หลังจากที่พวกเขาแต่งงานกันแต่เพราะคนนั้นถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเกินไปสามเดือนต่อมาเขาก็สิ้นใจเสด็จป้าตรอมใจมากหลังจากนั้นหนึ่งปีป้าก็เสียชีวิตสำหรับองค์หญิงใหญ่จากเฉียนโจวผู้นี้พระองค์เห็นได้ชัดว่ามีเรื่องราวคล้ายกันกับเสด็จป้าและสามีของนางเมื่อนึกถึงเรื่องนี้เสด็จลุงต้องนึกถึงเสด็จป้าเมื่อพระองค์เห็นองค์หญิงใหญ่ เฟิงอยู่เฮงมองที่องค์หญิงใหญ่อีกครั้งในตอนแรกนางมองการเดิมพันระหว่างซวนเทียนเกอร์และเหรินซีเฟิงว่าเป็นเรื่องตลกขบขันแต่ตอนนี้เมื่อนางได้ยินเรื่องนี้นางเชื่อมั่นว่าเหรินซีเฟิงจะแพ้แน่นอน การมีองค์หญิงที่มีเรื่องราวคล้ายกันกับองค์หญิงใหญ่ของราชวงศ์ต้าชุนมาเป็นราชทูตของราชวงศ์ต้าชุนนางไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ เมื่อมองดูว่าฮ่องเต้มององค์หญิงที่อาวุโสที่สุดด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อนจากนั้นก็ให้ผ้าไหมตำหนักจันทราสองพับเฉียนโจจัดฉากเรื่องนี้ได้ดีมาก แต่ข้าไม่รู้ว่านางจะทำอะไร นางมองไปที่ซวนเทียนก็ลองเดาดูถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูดและนางซ่อนความชั่วร้าย นางพยายามจะทำอะไร ส่วนเทียนก็ไตร่ตรองมานานและได้แต่ส่ายหน้าข้าไม่รู้อาเฮงเจ้ารู้ไหมว่าข้าไม่เก่งในเรื่องเหล่านี้แล้วเจ้าหลักคิดว่ายังไง ทันใดนั้นนางก็เริ่มยิ้มข้าเดาว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับครอบครัวของข้า แน่นอนว่าองค์หญิงน้อยซึ่งได้รับผ้าไหมตำหนักจันทรามีความสุขมาก จากนั้นองค์หญิงคังยี่ก็พูดว่าการมาที่ราชวงศ์ต้าชุนในครั้งนี้คังอี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้ด้วยหม่อมฉันต้องขอบคุณขุนนางคนหนึ่งของราชวงศ์ต้าชุนสำหรับความเมตตาของเขา โอ้ฮ่องเต้ถามนางว่าใครหรือ คังยี่ตอบว่าท่านเสนาบดีของราชวงศ์ต้าชุนเฟิงจินหยวนใต้เท้าเฟิง เฟิงอยู่เฮงยักไหล่ตามที่นางคิดไว้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ